สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ดูรอบๆทะเลค่ะ ยายเพ็ญเคยมานั่งโขดหินด้านหลังยายเพ็ญค่ะที่คุยกับเพื่อนๆครั้งหนึ่ง มีคลิปหนึ่งที่ยายเพ็ญมานั่งคุยด้วยค่ะ สถานที่ที่เก่าค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีท้องฟ้าแจ่มใส มีคลื่นทะเลเพราะว่าเรือมันวิ่งผ่านค่ะ ดูท้องฟ้าค่ะเพื่อนๆ สดใสมากเลยค่ะวันนี้ แต่ตอนเช้าอากาศก็เย็นๆอยู่ค่ะ ยายเพ็ญก็เลยใส่เสื้อ กันลมมาเพราะว่าขี้หนาวค่ะ แล้วก็ขออนุญาตใส่แว่นด้วยนะคะเพราะว่า แดดมันแรง ยายเพ็ญจะมานั่ง เงียบๆสงบสักนิดนึงค่ะเพราะว่า เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับ ก็เลย นอนเล่นอยู่อย่างนั้นเลยค่ะ เอากระเป๋าใบเล็กๆมาเป็นกระเป๋าเป้ <laughs> ใส่น้ำใส่อะไรมาแล้วก็ เอาที่นั่งมาด้วยค่ะเอาที่รองนั่งมาด้วยเพราะว่ามันเป็นโขดหิน ถ้าเป็นโขดหินแล้วนั่งนานไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเย็น โขดหินมันเย็นแล้วก็มันแข็งด้วยค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญขอนั่งเอาหน้า ถอยมาจาก แดดดีกว่าเนาะ นั่งหันหลังให้แดดเดี๋ยวแดดจะ น้อยใจ <laughs> นั่งอย่างนี้ดีไหมเอ่ย แล้วเดี๋ยวยายเพ็ญนั่งหลบแดดดีกว่าค่ะตัดสินใจเพราะว่ามองไม่เห็นกล้องค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญนอนไม่หลับค่ะเมื่อคืนนี้ นอนก็ดึกอยู่นะเที่ยงคืนกว่าจะหลับก็ ประมาณตี 2ค่ะ มันไม่หลับแล้วมันก็ไม่อยากจะหลับใจมันจดจ่อ เพราะว่า เมื่อวานนี้เสียเวลามากเลยค่ะ อันนี้จะขอพูดต่อจากคราวที่แล้วยายเพ็ญน่ะ เข้าไปดูในไลน์ของตัวเองจะไปหา อีกคนหนึ่งว่าเขาเป็นเพื่อนเราหรือเปล่า เราก็พิมพ์ชื่อหาค่ะ ทีนี้บังเอิญ ยายเพ็ญไปเห็นเพื่อนของยายเพ็ญคนหนึ่ง ก็คือคุณแฟนของยายเพ็ญเองก็ยังเป็นเพื่อนอยู่ค่ะ ที่ยายเพ็ญบอกเมื่อคราวที่แล้วว่าเขาลบ ไลน์จาก iPad แต่เขาไม่ได้ลบ ไลน์จากโทรศัพท์ค่ะ ถามก็หลายครั้งแล้ว แล้วเขาก็ยังตอบหลายครั้งด้วยนะ บอกว่าลบแล้ว ใช้คำว่าอือ มันทำให้ยายเพ็ญถามย้ำ พอดี ยายเพ็ญเข้าไปดูเพื่อนๆผู้หญิงของเขาก็เห็นแต่เฉพาะคนที่ กดหัวใจให้ กดนิ้วโป้ให้ อะไรเงี้ย ชมเชย อันนี้เห็นอยู่ แต่ว่า เราจะไปดูของเขาไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นห้องของคุณแฟนยายเพ็ญค่ะ ถ้ายายเพ็ญกดนิ้วโป้เข้าไปก็แสดงว่ายายเพ็ญกดนิ้วโป้ให้คุณแฟนตัวเอง <laughs> เพื่อนผู้หญิงทุกคนเขาก็ ที่กดนิ้วโป้กดหัวใจกดอะไรให้เขาน่ะ ที่เม้นเขา ก็ยังอยู่ค่ะ แต่เพียงแต่ว่ายายเพ็ญเข้าไปทำอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าเขาไม่อยากให้ยายเพ็ญเห็น เขาก็จะต้องบล็อกยายเพ็ญออก แล้วยายเพ็ญจะ หาแกไม่เจอ แกอาจจะลืม ถ้าแกรู้ตัวนะคะ เดี๋ยวแกก็บล็อกยายเพ็ญออก แต่ไลน์อ่ะแกไม่ยอมลบเลยค่ะเพื่อนๆ ดูแล้วนะคะ ยังไงก็ไม่ลบ ถึงขนาดโกหกยายเพ็ญว่าลบแล้ว ถามแล้วถามอีก แกก็ตอบแล้วตอบอีก ลบแล้ว แล้วยายเพ็ญมีการพูดด้วยนะ บอกว่าที่ฉันถามเธอ เพราะว่าฉันต้องการ ความชัวร์ ให้เธอยืนยันว่าลบแล้ว แล้ววันที่ถามแกก็จำได้ค่ะ แล้วยายเพ็ญก็ดีใจแล้วก็ กอดแกค่ะ <laughs> กอดแกดีใจแล้วก็บอกว่าขอบคุณ เพราะว่ามีไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่าเราก็เป็นแฟนกันแล้ว เขาก็อยู่เมืองไทย อธิบายให้เขาหมดค่ะ แกเข้าใจแต่ว่า แกไม่ยอมลบ แกจะเก็บเอาไว้เผื่อ ติดต่อ มันไม่ผิดเลยค่ะ ที่ยายเพ็ญมีความรู้สึก ว่าไว้ใจไม่ได้ เป็นผู้อาศัย แล้วก็ไม่เป็นกันเอง ความรู้สึกว่าไม่ใช่เป็นแฟน ความรู้สึกว่าเขามีคนใดคนหนึ่ง เขาติดต่อกันอยู่ คิดทั้งคืนเลยค่ะ เห็นแต่ภาพ ก็เข้าไปแอด กับคนที่เม้นแกนั่นแหละ แต่ว่ามันแอดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ กดเข้าไปติดตามเฉยๆค่ะ แต่มันแอดเป็นเพื่อนไม่ได้ ไปติดตามเขาอยู่สองคน ก็ไม่รู้กดจะเป็นยังไงนะคะ คนติดตามนี้ไม่รู้จะเห็นเขาหรือเปล่า แต่ยายเพ็ญลองแล้วมันกดเข้าไม่ได้ มันไม่เห็นอะไรเลย ติดตามได้แต่ไม่เห็นอะไรเลย ยายเพ็ญก็เข้าไปดู Facebook ของผู้หญิงคนโปรดของเขานั่นแหละค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ดูอีก เมื่อวานนี้ก็ดูแล้วก็ดูอีก เขาเหมือนนางแบบเลยค่ะ เวลาเขาถ่ายรูป แล้วคุณแฟนของยายเพ็ญนี่ก็หลงจังเลยผู้หญิงคนนี้ ถึงขนาดที่ ไปแคป หน้าจอเขาด้วย รูปไหนสวยนี่เขาจะไปแคปเอาไว้ เมื่อวานนี้ยายเพ็ญก็พูดใส่วิดีโอก็รู้สึกว่าอินหน่อยค่ะ วันนี้ ยายเพ็ญออกมาใส่เสื้อผ้าออกมาแกก็ได้ยินเสียงยายเพ็ญใส่เสื้อผ้าเนาะเพราะว่าเสื้อมันดังก็แก๊กก็แก๊กอย่างนี้ อยู่ในห้อง เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วแกก็ออกมาเข้าห้องน้ำ ยายเพ็ญขี้เกียจทักแกค่ะเพื่อนๆ แกก็ถามว่าจะออกไปไหนออกไปเดินเล่น บอกไปเดินที่ไหนก็เดินข้างนอกนั่นแหละมานั่งพูดกับเพื่อนๆเมื่อเช้าก็คิดอยู่ค่ะว่า ถ้ามีเงินจะอยู่คนเดียว บางทีนี้มีเงินมีทองนี้ก็อยู่คนเดียวไม่ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า ยายเพ็ญไม่เก่งเรื่องหนังสือหนังหา มันก็ต้องอาศัยคนนอร์เวย์ มาช่วยเป็นบางครั้งบางคราวตอนยายเพ็ญอยู่คนเดียวก็มีเพื่อนหญิงคนนอร์เวย์ แต่เขาก็มีทั้งครอบครัวยุ่งยากหลายอย่างเกรงใจเขาค่ะ เขาช่วยดีก็นับว่าเป็นบุญของยายเพ็ญ แต่เกรงใจเขามากเลยค่ะเวลายายเพ็ญจะไปหาเขาก็ต้องนั่งรถไฟไปหาเขาพอไปถึงรถไฟใกล้บ้านเขาเขาก็ต้องขับรถออกมารับยายเพ็ญที่สถานีรถไฟอีกค่ะ เกรงใจเขามากค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ให้เขาช่วยบ่อยไม่ได้นอกจาก จำเป็นจริงๆเกี่ยวกับทนายความเกี่ยวกับ แบบเรื่องใหญ่ๆ ให้ช่วยเป็นเรื่องใหญ่ไปเลย เรื่องกระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆเรื่อง จดหมายเรื่องโทรศัพท์เรื่องภาษีธนาคารกฎเกณฑ์ในสังคม ยายเพ็ญก็มีเรื่อยๆค่ะอยู่คนเดียวนี่มันต้องมีความสามารถต้องเก่ง อยู่ คนเดียวอยู่ต่างประเทศ ถ้าไม่มีเพื่อนชาวนอร์เวย์หรือว่าแฟนชาวนอร์เวย์เลย มันจะลำบากมากๆเลยค่ะ ถ้าเราอ่านหนังสือไม่ได้หรือแก้ปัญหาไม่ได้หรือกรอกข้อความอะไรไม่ได้ หาคนช่วยไม่ได้มันก็จะทุกข์มากเลยค่ะเพื่อนๆ อยู่คนเดียวมาหลายปีก็ไม่รู้จะให้ใครช่วยเหลือ แล้วก็มาเจอคุณแฟนนี่แหละ ที่อยู่ใกล้บ้าน อยู่ใกล้บ้านแต่ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยค่ะเพราะว่าแกทำงานเยอะ บางครั้งก็พอดีแก ไม่พอดียายเพ็ญบางครั้งพอดียายเพ็ญก็ไม่พอดีแก เพราะช่วงที่คบกับแกนั้นยายเพ็ญก็ทำงาน เวลาแกถามว่ามากินข้าวเย็นกับฉันไหมอะไรเงี้ยยายเพ็ญก็บอกฉันไม่ว่าง ฉันทำงานเลิก4 ทุ่ม ก็บอก4 ทุ่มมันคงจะดึก แกก็บอกว่าใช่มันดึก บางทีก็ทำงานวันเสาร์วันอาทิตย์ยายเพ็ญก็ด้วย แกก็ด้วย ก็ไม่ได้เจอกันบ่อย แต่ก็ยังดีค่ะที่อยู่ใกล้บ้าน เป็นเพื่อนกันมันรู้สึกว่ามันเป็นกันเองหน่อย เป็นแฟนกันนี่มันรู้สึกว่ามันเคอะเขินหน่อยค่ะ มันเกรงใจ พยายามประหยัดเงินค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าพี่สาวของยายเพ็ญก็ใช้เงินของยายเพ็ญอยู่ แกก็ยังอยู่ค่ะ ยังนอนติดเตียงอยู่ แกใช้เงินเยอะแพมเพิร์สนะแพงที่สุด แล้วก็เครื่องมือการใช้อุปกรณ์การใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างแกก็บ่นอยู่ค่ะ แกตายเมื่อไหร่ น้องสาวก็จะมีเงินเก็บ แต่ยายเพ็ญก็บอกว่าห้ามพูดอย่างนั้นพูดอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ยายเพ็ญก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้วค่ะ ก็นับว่าโชคดี แต่ยังไงยายเพ็ญก็ประหยัดค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าดูๆแล้วไม่รู้ว่าจะไปได้สักกี่น้ำ แล้วอีกอย่างหนึ่งมีความรู้สึกว่ายายเพ็ญไม่อยากยุ่งกับแกเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ยายเพ็ญก็ต้องทำใจค่ะ พยายามทำใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ของเราสังขารร่างกายก็ไม่ใช่ของเรา จิตใจกับร่างกายมันจะต้องประสานงานกันค่ะเพื่อนๆ ก็คงจะแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ มาปลดปล่อยนิดนึงเผื่อว่าเพื่อนๆจะมีไอเดีย ช่วยให้ความคิดบ้าง บางทีนี่เพื่อนๆบอกมาแต่ว่าพยายามทำอยู่บางครั้งมันก็ทำไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ยังไงเดี๋ยวคุยกันค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรงเงินไหลมาเทมาสมความมุ่งมั่นปรารถนาสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ